สวรรค์ได้มาปรนนิบัติพระองค์ ผมเชื่อว่าทูตสวรรค์ได้นำเอาอาหารมาให้กับพระองค์ เอเมน แล้วเราเห็นตัวอย่างมากมายในพันธสัญญาเดิม ทูตสวรรค์ได้มาช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขามาเพื่อปรนนิบัติ ไม่ใช่มาเพื่อรับการปรนนิบัติ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เพียงสร้างคุณให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว แน่นอนถ้าเราจะเทียบในเรื่องของกำลังแล้วเราสู้พระองค์ไม่ได้แน่ๆ เราจะบอกพระองค์มีกำลังมากกว่าเราแต่หน่อยเดียวไม่ได้ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพ่อเป็นพระบิดา แล้วเราเป็นบุตรเราต่ำกว่าพระองค์ในด้านความสัมพันธ์ แต่ในด้านอื่นๆ พระองค์ไม่ได้ใกล้กับเราขนาดนั้น พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์อยู่ทุกหนทุกแห่งในเวลาเดียวกัน คุณอยู่ทุกหนทุกแห่งในเวลาเดียวกันไม่ได้ ในเรื่องแบบนี้คุณยังห่างจากพระองค์เยอะ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง แต่แน่นอนความสามารถฝ่ายมนุษย์ของเรามีจำกัด เรายังห่างจากพระองค์อีกเยอะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสถานะในความเป็นบุตรแล้ว เราต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และนอกเหนือจากนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า และพระเจ้าได้ทรงสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา คำว่าสวมในข้อนี้มีความหมายคือสวมเป็นมงกุฎ และยังหมายถึงเป็นการโอบล้อมจำได้ไหมครับที่เราได้ศึกษากันไปแล้วเรื่องความโปรดปราน พระเจ้าได้ทรงแวดล้อมความโปรดปรานเป็นโล่ให้กับเรา นี่คือคำเดียวกัน พระเจ้าทรงล้อมเราในเวลานี้ไว้ด้วยศักดิ์ศรีกับเกียรติของพระองค์ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ในเวลานี้ศักดิ์ศรีกับเกียรติเป็นของคุณแล้ว ในวินาทีที่คุณได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงนำเอามงกุฎ ซึ่งเป็นศักดิ์ศรีและเกียรติสวมไว้บนศีรษะของคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในวิวรณ์ว่าวันหนึ่งเมื่อเราไปอยู่ต่อพระบัลลังก์ เราจะถอดมงกุฎของเราแล้วก็นำไปวางไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์ เป็นการแสดงออกถึงว่าเกียรติและศักดิ์ศรีทั้งสิ้นที่เรามีนั้นล้วนมาจากพระองค์ เอเมน ถ้าคุณไม่รู้จักศักดิ์ศรีกับเกียรติที่มาจากพระองค์ คุณจะแสวงหาศักดิ์ศรีกับเกียรติที่มาจากมนุษย์ สัปดาห์ก่อนเราได้กล่าวถึงที่พระเยซูตรัสกับพวกฟาริสี กล่าวกับพวกชาวยิว ถ้าคนไหนจบการศึกษามา และเขาได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีแก่กันและกัน เขาเป็นอาจารย์มาพูดกับพวกท่าน พวกท่านก็จะฟัง พวกท่านฟังคนที่ได้รับศักดิ์ศรีจากมนุษย์ด้วยกันเอง แต่พวกท่านไม่รับผู้ที่ได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีจากพระบิดาเจ้า พระเยซูได้สอนให้เราแสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ใช่จากโลกนี้ แต่จากพระบิดาเจ้า วันนี้เรากำลังแสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีจากมนุษย์อยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังแสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากมนุษย์ คุณกำลังพลาดเกียรติและศักดิ์ศรีที่เป็นของคุณแล้วที่มาจากพระเจ้า รู้ไหมครับในขณะที่เราถ่อมตัวลงพระคัมภีร์กล่าวว่าเราจะได้รับการยกขึ้น แต่ในขณะที่เรายกตัวขึ้นเราจะถูกเหยียบลง คนที่ยกตัวขึ้นเพื่อแสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีของมนุษย์ ในที่สุดแล้วเกียรติและศักดิ์ศรีที่ควรจะสำแดงผ่านชีวิตเขาจะเริ่มมืดลง เริ่มมืดลง และไม่สำแดงผ่านเขา เขาจะเหลือแค่ตัวของเขาเอง เขาจะเหลือเพียงแค่ความน่าสมเพชของเขาเอง และแน่นอนเวลาคุณแสวงหาคุณอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะให้คุณง่ายๆ และเมื่อคุณต้องไปแย่งกับคนอื่นแล้ว ในที่สุดคุณก็เกิดการทำสงครามขึ้นด้วยกัน พระคัมภีร์กล่าวว่ายังไงครับ ท่านไม่ได้เพราะท่านไม่ได้ขอ แต่ถึงขอท่านก็ไม่ได้ เพราะท่านขอไปเพื่อสนองตัณหาของตนเอง ส่วนหนึ่งของการขอเพื่อไปสนองตัณหาคือการแสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากมนุษย์ แต่ถ้าคุณแสวงหาพระเจ้า แล้วคุณรู้ว่าเกียรติศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าเท่านั้นที่ดำรงอยู่ตลอดกาล เกียรติและศักดิ์ศรีนั้นจะเริ่มสำแดงผ่านคุณ จนกระทั่งแม้กระทั่งคนไม่เคยเห็นคุณมาก่อน เดินผ่านคุณยังรู้สึกต้องหันมามองคุณ เขาจะมองเห็นว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่น นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะทำ จำได้ไหมครับ ตอนที่พระเยซูได้เสด็จขึ้นไปบนภูเขา และพระองค์ได้สำแดงพระเกียรติและศักดิ์ศรี ที่เราเรียกว่าพระสิริ พระองค์ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ เกียรติและศักดิ์ศรีในฝ่ายวิญญาณทำให้ตาของพวกเขาแทบบอด พวกเขามองไม่เห็นอะไรยกเว้นแต่แสงจ้า นั่นคือพระเจ้าเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ได้เห็นเกียรติและศักดิ์ศรีที่พระเจ้าได้ทรงล้อมพระเยซูเอาไว้ และในวันนี้พระเจ้าได้ทรงล้อมคุณเอาไว้ แล้วหากพระเจ้าเปิดตาให้คุณเห็น แล้วคุณเชื่อว่าคุณได้รับการสวมไว้แล้ว คุณจะมองเห็นแต่ความสว่างรอบตัวคุณ สงสัยไหมตอนที่พระเจ้าสร้างอาดัมและเอวาในครั้งแรก พวกเขาไม่ได้สวมอะไรเลย แต่อยู่ดีๆเขากลับสำนึกว่าเขาเปลือยกายอยู่ แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเขาไม่สำนึกว่าเขาเปลือยกายอยู่ เพราะเมื่อพระเจ้าทรงสร้างเขาขึ้นมา พระองค์ทรงสร้างตามอย่างตามพระฉายาของพระองค์ ทรงสร้างให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อย และพระองค์ทรงสวมศักดิ์ศรีและเกียรติ นั่นคือพระสิริของพระเจ้า ทั้งคู่เดินไปไหนเขาโอบล้อมไปด้วยพระสิริของพระเจ้า ทั้งคู่จึงไม่ต้องอายกัน พวกเราในทุกวันนี้อย่าทำแบบนั้นบนท้องถนนนะ <laughs> เอเมน มันไม่ได้สำแดงขนาดนั้น นะ แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์รับบาปทั้งสิ้นไปจากเราแล้วพระเจ้าทรงประทานสิทธิ์ให้เราเป็นบุตรของพระองค์และพระองค์ได้ทรงสวมมงกุฎให้กับเรานั่นคือเกียรติและศักดิ์ศรี ถ้าคุณมั่นคงในเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าคุณจะไม่แสวงหาตำแหน่งใดๆบนโลกนี้ ผมรู้จักบางคนนะ ที่เสพติดกับคำว่าอาจารย์ ขณะที่วันหนึ่งมีจดหมายเชิญให้ไปร่วมงานเขาไม่ได้เขียนคำว่าอาจารย์แต่เขียนคำว่าคุณเลยไม่ไปเลย <laughs> อย่างนี้เรียกว่าเสพติด เกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากมนุษย์ และผมรู้จักบางคนด้วย เมื่อไปในงานเลี้ยงเขาจะมองหาที่นั่งที่ดีที่สุด แล้วหากที่นั่งที่ดีที่สุดเต็มแล้วแล้วเขาต้องนั่งข้างหลังเขาจะเดินทางกลับทันที คนแบบนี้แสวงหาเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากมนุษย์ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรายกตัวเราขึ้นเราจะถูกเหยียบลง ถ้าเรากดตัวเราให้ต่ำลง อย่าคิดถึงตัวอย่างที่เกินกว่าที่ควรจะคิดพระเจ้าจะยกเราขึ้น ดูเหมือนสิ่งต่างๆจะใส่พานมาให้กับคุณ คุณจะเอาแบบไหนแสวงหาด้วยตัวคุณเอง แล้วต้องชอกช้ำระกำใจมันทุกวัน โดนคนเกลียดโดนคนปฏิเสธแล้วคุณไม่เข้าใจว่าคุณทุ่มเทกับพระเจ้าแล้วทำไมคุณไม่ได้รับศักดิ์ศรีและเกียรติจากมนุษย์ พระเยซูไม่เคยสนเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากมนุษย์ เพราะถ้าพระองค์ทรงสนพระทัยในความคิดเห็นของผู้อื่นพระองค์จะไม่ไปที่ไม้กางเขน รู้ไหมว่าการอยู่บนไม้กางเขนเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดแล้วคุณไม่เหลือเสื้อผ้า แล้วคุณกำลังถูกนับเข้ากับฆาตกร แต่พระองค์ทรงรับความอับอายแทนพวกเราทุกคน และเพราะพระองค์มั่นคงในเกียรติและศักดิ์ศรีที่มาจากพระบิดาเจ้า ผมอยากจะให้เราดูใน ยอห์นบทที่8ด้วยกันนะครับ ยอห์นบทที่8ข้อที่54พระเยซูตรัส ตอบว่าถ้าเราให้เกียรติแก่ตัวเราเอง เกียรติของเราก็ไม่มีความหมาย ขอหยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะ ถ้าคุณให้เกียรติตัวคุณเอง เกียรติแบบที่โลกให้เกียรติแบบมนุษย์ เกียรติของคุณไม่มีความหมาย ถ้าตอนนี้คุณกำลังแสวงหาว่าจะมีชื่อนำหน้าว่าสจ.
สจ.เปียก <laughs> ศาสนาจารย์ เปียกเป็นต้น เกียรติที่คุณพยายามแสวงหานั้นไม่มีความหมายในแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าคุณแสวงหาที่จะให้คนเรียกคุณว่าอาจารย์ เกียรตินั้นไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น พี่น้องครับ พระเยซูเป็นใคร พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แล้วพระองค์เป็นอะไรอีก พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์เป็นมหาปุโรหิตของเรา พระองค์เป็นอะไรอีก พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์เป็นอัครทูตของเรา พระองค์ทรงเป็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แต่แม้กระนั้นมีคนเรียกพระองค์ว่า รับบาย รับบี แปลง่ายๆครู ทุกวันนี้เวลามีคนเรียกบางคนว่าครู เขาจะหันไปตวาดบอกอย่างฉันมันอาจารย์ แต่สำหรับพระเยซูแล้วพระองค์